ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ FC ໝົດທຸກຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ກໍພົບກັບຊ່ອງຂອງດຣີມດ້າສາວນ້ອຍລ້ອງຊານ. ມື້ນີ້ທຸກຄົນ ນ້ອງດຣີມຈະພາພີ່ FC ມາເບິ່ງພໍ່ແລວ ແລະ ແມ່ເວີນລ້ອມຮົ້ວລູກໄກ່ເນາະ. ນີ້ເຊິ່ງ <laughs> ຕອນນີ້ແມ່ເວີນກໍຊ່ວຍພໍ່ແລວແບບຂຸດຫຼັກ
ຫຼັກ ຝັງຫຼັກ
ຝັງຫຼັກ ພໍ່ແລວຂຸດຢູ່ແລ້ວ
ສະບາຍດີເດີ້.
<laughs> ນີ້
ຄອກໄກ່
ແມ່ນ
ລ້ຽງໄກ່ໄວ້ກິນ
ເຂດ ຫູ
ໄກ່ທີ່ຈະປ່ອຍກໍມີສອງຫັ້ນ ສອງຊຸມ ສາມ
ເອົາຕົວທາງໃນເດ ບໍ່ປ່ອຍຫວາ?
ສາມໂຕຢູ່ໃນ.
ອໍ ແມ່ນຫວາ?
ມີໄກ່ສາມໂຕ ເປັດສອງໂຕ.
ຄືວ່າໜ້ອຍແທ້.
ເອົາແຜ່ເນາະ ຄາຍກິນໝົດອີ່ຫຼີ.
ຊິລ້ອມສູງສ່ຳໃດນະ?
ສຸດໜ້າຫັ້ນແຫຼະ 2 ແມັດ 20 ອະ
2 ແມັດ ຮະ ເອົາແຕ່ສ່ຳນັ້ນມັນຄືຊິບໍ່ໜ້ອຍໂພດຫວາ? ຊິບໍ່ຕ່ຳໂພດຫວາ 2 ແມັດ? ເອີຍ ບໍ່ຕ່ຳເລີຍເນາະ 2 ແມັດນະ.
ເອີ ກໍລໍເບິ່ງກ່ອນ ຖ້າມັນຍັງອອກໄດ້ ເຮົາກໍຈັ່ງຕໍ່ຂຶ້ນ.
ອໍ ນີ້ ຕອນນີ້ພໍ່ແລວກໍເອົາໄມ້ແບບອ້ອມ ເພື່ອຊິເອົາຕາໜ່າງອັນຂຽວລ້ອມນຳພໍ່ເນາະ. ແຖວນີ້ບາງທີອັນນ້ຳມາກໍຊິແບບ ມັນເປັນໂອ່ງນີ້ກໍຕົວເປັດຕົວໄກ່ຫຼິ້ນເນາະແມ່ເນາະ. ແຕ່ ເອີຍ ຕົວເປັດຫຼິ້ນ ແຕ່ຜັກບົ້ງນີ້ຕິ ຕົວເປັດຊິບໍ່ກິນໝົດຫວາ?
ກິນກໍເປັນອາຫານເປັດ.
ແລ້ວຄົນເດ ບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ເອົາໄປປູກເບື້ອງນັ້ນບັດນີ້.
ອໍ ລູກໄປປູກຝັ່ງນັ້ນຫວາ? ອໍ เป็ดไก่ที่จะปล่อย ทั้งเป็ดทั้งไก่ปล่อยปนกันเลยหวาแม่ บัดนั้นน่ะ? ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້ປ່ອຍລົງຫ້ວຍເນາະ ຖ້າຫຼິ້ນນ້ຳກໍຫຼິ້ນແຖວນີ້ເນາະ.
ປ່ອຍລົງຫ້ວຍມັກເສຍ.
ແມ່ນ.
ປ່ອຍລົງຫ້ວຍແລ້ວໄປໄກໂພດ.
<laughs> ໄປໄກໂພດ ຖ້າຊອກບໍ່ເຫັນເສຍ.
ປີນີ້ເສຍເປັດສີ່ຫ້າໂຕ.
ປີນີ້ໄດ໋ ບໍ່ວ່າສີ່ຫ້າໂຕພຸ້ນນະ. ອໍ ເຫດຜົນທີ່ແມ່ເວີນລ້ອມກໍເພາະວ່າ ປີນີ້ແບບເປັດນະເສຍສີ່ຫ້າໂຕ ແມ່ເວີນວ່າ.
ລົງຫ້ວຍແລ້ວກໍເລາະໄປແລ້ວ.
<laughs> ສີ່ຫ້າໂຕລວມກັນເປັນເກົ້າ ກະຖືກເນາະ ເພາະ
ສີ່ຫ້າໂຕກໍສີ່ຫ້າໂຕ ຊິລວມກັນເປັນເກົ້າຈັກເທື່ອ.
<laughs> ເອົາແມ່ເວີນ ແມ່ວ່າສີ່ຫ້າໂຕ ແມ່ ຕ່ຳໂພດຕິບອກແມ່ ຫົວລູກຈົນຕ່ຳ ຕ່ຳໂພດ
ເອີ ຕ່ຳ
ນີ້ນະ
ເຮືອນຮະ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ສູງຫຼາຍມັນກໍບໍ່ປານລົມ.
ເຫັນບໍ່ ນີ້
ແມ່ຂອກໄກ່
ຄັນໄດເນາະ ໂດກໄວໆແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ແມ່ ນ້ຳໜັກແມ່ເນາະ ມາລົງມັນບຶກ.
ແລ້ວກໍອັນຖືກນ້ຳເນາະແມ່ເນາະ ກໍເລີຍໂດກໄວ. ພໍ່ ຝັ່ງນັ້ນພໍ່ຊິເອົາສຸດເລີຍຫວາ? ນັ້ນນະ ພໍ່ຊິເອົາສຸດເລີຍຫວາ? ອໍ ນ້ຳສ້າງຫັ້ນເດ.
น้ำสั่งมีน้ำอยู่ บ่มีเลย
อยู่ที่ขุดตึมจักอีกประมาณแมตรปลาย
เม็ดปลายเนาะ นี่ตอนนี้ก็ เดี๋ยว เราเจอกันตอนสิเอา ตะนางเขียวล้อมนี่เนาะตอนนี้พอแล้วก็ขุดฝังลักอยู่นี่ <laughs> น้องดีนั่งสบายชิวเลยเล่นโทรศัพท์พอแล้วนี่กินอ้อย <laughs> บอกให้กับวนถมขี้ดินสวะ <laughs> ดียิ้มที่กล้องได้ไหม ผุ่นบ่สนใจอีกน้องดี ยิ้มแน่ <laughs> เล่นโทรศัพท์ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนพอแล้วก็แม่เวิร์นจะเอาตะนางเขียวล้อมเลยเนาะ นี่วันนี้พอแล้วค่ะ สิล้อมด้วย อย่างเกาะตะนางเขียว นี่ พ่อว่าจะเอาเข้าทางในเข้าออกทางนอกนี่นะ นี่ <laughs> ออกทาง เอาข้างในเนาะ ตัวใกล้ก็คือสิว่าเฮ้ยเขียวเฮ็ดได้ไหวได้อยากออกมาเล่นละสวะ
ตั้งให้ตัวน้อยเป็นใหญ่เป็นต้มละ
จนเป็นต้มแล้วสวะ จนแบบสบูมีพื้นที่ให้ย่างเลยสวะ
ไปทางนอกทางในพอดี ฮะ
นอก พอแล้วเดี๋ยวนอกเดี๋ยวในเดี๋ยวนอกเดี๋ยวในสวะ
นี่วันไหนพอวันนอกไม่วันไหนพอวันนอกตัดนอก
<laughs> มาเบิ่งวิธีล้อม ของแม่เลินกับพ่อแล้ว เบิ่งคือน้อยๆแต่อันปืดออกอันบ่ใหญ่เลยเนาะ
เออทีเนี้ย
แม่น
มาไว้ทางในก็อันนี้ ก็จะเอามา ล้อมอัน ล้อมฟันลมมันน้อยนึงพอให้อันบนไข่
อืม
บ่ได้ฟัง
เอายังชั่ว
<laughs>
เอาไว้พออัน มีบอนเป็ดบอนไก่อันเป็นลีไข่ใส่
เลย
ให้ต้นเรื่องมันบกาไข่
อืม
แล้วก็ไปล้อมแถวนี้น้อยหนึ่งเก็บโซนหนึ่งไว้ให้เป็ดไก่บ่ไข่
โดย เอาอย่างนั้นนะแม่ เสียม ตัดมันแย่ไปเจ้าเลยเหรอพ่อ <laughs>
โอ้ขัน ไปนุ่งเสื้อแขนยาวไข่แขน เออลืมไปนุ่งเสื้อแขนสั้นเนาะ ไอ้นุ่งเสื้อแขนยาวอะแขนยาวเลย
สรุป อะ
แขนยาวก่อนเสื้อนะ
<laughs>
ป้าเป็ดทำว่าเป็นรอยอยู่ เป็ดทำว่านะพวกเมียก็ ไม่ว่าคุณไปอยู่พุ่นได้
อยู่พุ่น แน่บ่อ้อมแล้วเป็ดมักออก ก็เลยว่าสิอ้อม
ลงไปแล้วก็ไปเลย จักไปใส่บ่ฮู้ทางกลับเลย
เสียสี่ห้าโตพุ่นจ้ะวะ
ปีต่อปีเด้บ่ว่าตลอดมาต่อปีเด้
สี่ห้าโตต่อปี โอ้โห เกิน
ปีนั้นแห่งบินแล้วเสียเลยเนาะ บินไปเลย บ่มาเลยเนาะ
ฮะ บินไปเลย
เฮ็ดบินไปนี่ต่อหน้าต่อตาเลย ฮักซอยหยังบ่ได้
ซอกก็ซอกบ่เห็นซอก
หัวเลย ซอกก็บ่เห็น ไปซอกหาพู้นน่ะ ตะคำมันก็บ่เห็น
มีคนเฮ็ดกินแล้วติ
ซอกเนาะ บินไปเลย เจอแต่แนม ไปใส่หูใส่ตา
เออ ตัวเป็ดเสียนี่มันจักสิไปอยู่ไสเนาะ หรือว่ามันตายหรือว่าอิหยังเนาะ
ก็ไปอยู่ป่าอยู่ภู มีคนเห็นเขาเอาไปกินนะ เขาก็เป็ดป่าแล้ว
ที่จริงเป็ดออกหนีจากเฮือน
ส่วนนั้นแหละแม่เฮ็ดสวนบัดนี้ เอาเป็ดเอาไก่มาไว้นี่นะ
โดย แล้วทางหน้าเฮือนนี่
บ้านกับ
สวน
เป็นเดินบ้าน พ่อสีปลูกยางคือ
อ๋อ ปลูกยางซะอีก
หน้าบ้านกับป้าอันเป็นนะ เป็นเด้อ มีแห้งเนี่ยเนาะ
นี่ก็สิได้ตัดเอาหญ้าไปปลูกคนอื่นเนาะ
บ่ย้ายก็ได้ติ
ตัดก็ได้ มีแต่ร่อนให้มันงามอยู่ลุ่ม
เอา มันก็สิแผ่ออกที่มันก็สูงใหญ่อยู่
เอ้า จุดประสงค์ เออ จุดประสงค์จะก็เป็นสูงใหญ่อย่างนั้น นี่ที่เป็นได้ของเป็ดของไก่ มันก็ห่มก้อนลิ้นมัน เออ ซุมนั้นนี่มันก็อยู่ไกลเฮือน แล้วแต่แหละ เอาออกก็ออก แล้วไปดึงเอาไปใส่แจพุ้นไป เอาต้นนั้นไปมัดไว้แจ เอากำเป็นปุ้มเลยแม่ กำซื่อเลยนะ
ดีแล้ว อันนี้เกาะไว้นี่ให้แม่เวิร์น
ตาย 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 สมุดขี
นี่ เออ ก็สิเร่งไป เร่ง เร่ง เร่ง
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว สิพอบ่เนาะ
โอ้ ก็พอเลยเนาะ
ฮะ
ได้มุงฮอดทั้งเทิงพุ่นอีกนะ
เอา สิมุงอีกวันนี้นะ มุงให้หยัง
เว้าซื่อ
<laughs> พอแล้วก็ทำการถางหญ้า
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะ บักกินเลยนะเป็นไทยกับสิบัก
เอาบักให้หยังบักแล้วสิไปปลูกอยู่ไส
ขุดเอาเงาไปปลูกคนอื่น
แล้วก็ตัดออกก่อน ตัดเลยค่ะเดี๋ยวนี้สิขุด มันจะคือสิตายตัดออก
พอแล้วทำการขุด
กูก็กูนี่บักกะ
<laughs> ชึบชึบชึบ
ก็ยังบ่บักมัน โอ้ยเสือนั่นเองซุกขาเขือมันเลย
<laughs>
ตอนเฮากันก็นู่กินอยู่เรื่อยได้อยู่พุ่นนะ แม่เพื่อไปเห็นมันเป็นเกือบเป็นเขือก็มี
ดิ
บ่เป็นกินแล้วมันแตกล่ะ
อืม
น้อยเดียวนั่นแหละ
มันแตกแล้วจ้ะ
เออสิดักทักไปเฮอมาหน่อย
ปีหนึ่งกับปีสองปีนี้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง บ่มีอันกินแม่เอ้ย เอ็ดปลาแห้งกับปลาส้มไปเฮอ
แต่แล้วเขาอยู่บ่อนเดียวกินได้ก็กินนำกัน
นี่ว่าสิคะ เบิ่งหน้าคนนี้เป็นหนี้หมดอะเด้
ก็เหี่ย ยังคือกันเลยมา
นี่ขณะนี้พอแล้วก็บักต้นไม้ เรียบร้อยละ
มือบ่พี่ยังน้อย
เอ้ากล้วยเฮาเนี่ยก็น้อยๆน้อยๆเท่าน้อยเท่าแล้ว เก่งนะฮะเก่งนะฮะนะ ลูกส่งยิ้มแอเก่งเลย
<laughs>
โอ้พอดีนี่ มันตีหน่อย
ฮะมันตีน้อย
ตีพ่อซอกเห็นมันอยู่นี่เห็น
ป้าจนโด่งหมดเอ้ย
ไปไปซอก
นี่แค่มาตอกดิ น้องดีได้คอนตีไหมเลย ดิแปลงคันใดดีน่ะ <laughs> แปลงให้ได้เด้อ เก็บบ่ นี่ขณะนี้แม่เวิร์นกับพอแล้วเอาไม้ไปวางไว้หั่นเพื่อให้เป็นขวาข้าม นี่ ส่วน อันนี้ก็ พี่
ไปทางนี้ติ
<laughs> แล้วเข้าทางในติบ่
เพื่อนสิได้เฮ็ดไม้กัน
ป้าอ้อมไปเนาะ บวนมัดเดียวก็เดียวก็พอแล้วบ่นี่นะ
ไปเฮ็ดเดี๋ยวไปซ้อมข้างในข้างนอก โอ้ยข้างนอก เพื่อมันสูงขึ้น เอาจับเลย
โอ้ก็เดี๋ยวบนพอเลยแม่
ข้าวเดี๋ยวก่อนนั้นได้เฮ็ดไข่ต่อ
นั่นนั่น
ไปล้อมเถอะนะ
ตายซ้ำสิล้อมสวนเท่านั้น ล้อมไปโอ้เบิดนี่
เนี่ยอีกหน่อยอย่างเนาะ
บ่ปัดไล่มานี่ฮอดได้นี่พอได้นี่แต่ว่าเขาเฮ็ดงานไปดิ
อ๋อแม่นว่ะ
อู้ยสลาพร ตกลงหั่นล่ะ
นางไงขี้ดื้อขี้ดื้อ
ตุกอีแล้วอยากลง
อยากลง
ซ่องอีแล้วเนี่ย
ใส่กองซองใหม่ดู
ซ่องมันคนตีดูอยู่ป่ะเนี่ย
พันตีใส่น่ะ โอ้ยมันขี้ดื้อเนาะ
เห็นอยู่อ่ะ
กำซอง
อ้ายมีน้ำก็ขนาด
ไม่กระทา อยากเป็นให้ไม้โอนนี้
น้ำบ่
กองซอง ซอกเห็นบ่ขนาดไปซอกมึงดู
ซอกเล็ก บ่ได้ตี เอาไม้กันเลยเนาะไม้
โง่ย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  คนนี้ขี้ดื้อขี้ดื้อแหละ งูเฮ็ดเวียกตัวเองแล้วลิ้น ว่า โอ้ยตะลุดลงไปเลย ย่างลงดีแม่ย่างย่างเอา
ดึงขึ้นเลยนะดึงขึ้นเลย
คือว่าสั้นแท้วะบ่สูงปานใดเนาะ
ต่อว่า
2 เมตรคือว่าสั้นๆแหละ
เพิ่นเอิ้นว่าสั้นอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตื้น
เออตื่น
อันนี้มันลวงนี้เขาเอิ้นลวงยาวอันนี้เขาเอิ้นลวงสูง
นั่นแหละลงสูงอะนะ
แต่ว่ามันพอขึ้นสูงเขาเอิ้นว่ามันตื้น
แต่ต่ออีกอันนึงไงเนาะมันสั้นเนาะเอ้ยมันบ่สูงกว่าไหน
เอาตีนนี่มันได้ก็ตีน
เขาเอาเล็กเอาเดี๋ยวนะ
ได้แล้ววะ เย้ อุ้ย
2 เมตร 20ฮอดแล้ว2 เมตร 20
บ่ฮอด บ่มันเม็ดปลาย
เลือกป่าย ยืดขึ้นที่ฮอดที่2 เมตรกลางนะ
เออก็มายืดเลยเนาะสิไปยืดจะได้ ว่าเดี๋ยวเอาเล็กตะปูตอกกันไหมตอกแล้วเฮาเกาะเล็กตะปูเฮาจังเป็นบอนเน่งนะ
นะ
ตอกตอกสองสามย่านมัน
นี่แม่ นี่ คนตี คนตีตีจับอยู่นี่เด้
มาพี่ดู มาให้ดีเบิ่งหน่อยคนตีน้อยน่ะ พี่พี่พี่
โอ้ตีขึ้นไว้เลย
เติงเติงเติงอ้าวอ้าวระวังคอกเป็ดพออันหักเด้ มึงคนขี้ดื้อ คนขี้ดื้อเอ้ย
ใช้เชือกเลยนะเพราะว่านะไม้ถ้ามีไม้แท้ไม้เป็นกลุ่มมัน
เนาะลอดลอดใส่สอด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 
โอ้ซ่อนอย่างตอกตอกเป็นขานตีนลุ่มแล้วก็
อ๋อ มาหาดีมีไหนใช่ไหม มามามา มาแม่ มานี่ ระวังแม่คอกเป็ดพอสิพังนี่แท้ดีดี
เพชร บอกให้ไปเปลี่ยนเกิบเกิบจะขาดแล้วฮะน่ะ
อ้าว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 
เปลี่ยนเกิบแล้วอู้เกิบที่จะขาดแล้ว ไปให้แม่ไปเปลี่ยนเกิบให้แม่ ไปเปลี่ยน
นี่ผ่านไประยะ <laughs> ก็ แม่ยืดสูงสำอันได้สมัยนะ อ๋อ เห็นแล้วก็น้องคอยไล่
ออกโอ้เสีย
นี่พอแล้วแบบเอาค้อนตีเอ้ยเล็กปูน้ำมันมาต่อวันนี้
ตอกลัดลัดทางตีนไล่ทางตีน
นั่นนี่เอากับ นั่นนี่เอากระโปรงกับพ่อ
<laughs> เอาไอ้นี่ค้อนตีน้อยดิดิ
น้ำพอ
น้ำพ่อพ่อยืมว่ะ ไอ้นี่ค้อนตีใหญ่ของพ่อ
แต่ตัวน้อยมันคูดมือดีเจ็บ
โอ้ว่ะ อุ้ยตกได้อีกน่ะ หืมที่ตกได้อีกน่ะ ระวังเด้อถึกมือเด้อ
เอ้ย
นี่ PFC ทุกคนตอนนี้ก็ล้อมไปฮอนทันละ ฮะ ไปยัง
ไก่น้อย
ไก่น้อยไปยัง เอ้าไก่คือว่าเลือดออก พ่อเป็นยานแท้ คือสิเจ็บเนาะ ดิเห็นอยู่ใส่
เห็นอยู่โคตรเลย
เห็นอยู่คลองนี้แล้วพ่อจับออกมาว่ะ
แม่
ใจตนเว้ย แม่หนัง นี่ซับกันบ่เนาะหรือว่าเป็นหยังคะเนี่ย ยี่ตนบ่ นี่ ล้อมมาฮอดแล้วล่ะ บางทีพอแล้วก็สิล้อมชั้นสองอีกเนาะ น้องดี <laughs> ทุกคนตอนนี้นอกแบบ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดละพอแล้วก็ใกล้สิเฮ็ดแล้วแล้วนี่ ว้าวล้อม อันนี้มันล้อมชั้นที่หนึ่งแล้วพอเนาะ ชั้นที่สองสิแม่นมื้ออื่น <laughs> นี่
สอง
ได้ประมาณนี้
บ่พอ
บ่พออ่ะ เอาอย่างก็บ่พอ
เบิดแล้วเด้มันได้ซ้ำเดียว
อ๋อ
สองมันก็ พอกับคอกอยู่ประมาณครึ่งนึงเนาะ
โดย
ทั้งเทิงเทิงทั้งลุ่มงานทั้งลุ่มงานทั้งเทิงเทิงอยู่
เนาะอันนี้เนาะนี่
เบิดมือแล้วเอาอยู่บ่อนเดียวนี่เอาบ่แล้วจักเทื่อ
บนแท่นี้หวะ
ก็อันทั้งลุ่มทั้งเทิงก็เอาทั้งลุ่มก่อนแล้วค่อยดึงทั้งเทิงไปเอ่ย เออแม่ตัวไก่แม่เป็นอย่างตัวนึงอะนะคือว่าทางหลังมันแดงๆซะ
โอ้ยหมูกัด หมูหีบมัน
แม่นเหรอ นี่ <laughs> พอแล้วจับๆแปลงๆแต่ว่านี่บ่นึงทางลุ่มเข่งทางเทิงพันยานซะพอ
นี่แหละ
เดี๋ยวเอากอสิเล็กตะปูฟังนี้ดิ
แล้วไป นี่เป็นเลย
เอานี่เกาะไว้นี่ก่อนเอ่ยเด้มันมีเหล็กอยู่ทางนี้นะ
เขาไม้ลูกสีเว้าเขาไม้ไปอยู่อย่างนั้น
มึงเราเอานี่มาเกาะ
นั่นแหละ สัทธาว่าหรือว่า สัทธาสัทธา
นี่น้องดีกับเป็นตัวป่วน เส้นเดิม
พ่อสิยกนี่ไปนั่งข้าง
<laughs> ตัวป่วน
อุ้ยขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
อ้าว
ขออภัยไม่ได้ต้องโทษ
ดึงไปเลยนี่นะเฮ็ดแบบเข่งๆเลยนะ นี่
ไป อิ้วตลอดได้ไกลเพิ่นเพิ่นไปฟัง
อ้าวมันคือเป็นอะไรวะ นี่ ค่อยไปเฮ็ดทางพื้นคืนเอาเหรอ
น้อยดิลูกนี่ก็น้อยดิลูก โอ้นี่มีหมดเลยไอ้เดียวเพิ่นน่ะ
นี่ นี่ สีแม่หนึ่ง
อย่างง่ายเลย
Thank you.
นะครับ
พอแล้ว
ฮะ
Thank you. มันใหญ่เยอะ
มันเอามาไม่จะอ่อนผู้ยื้อน้ำมันนึงฮัดมาซื้อให้มัน
อีแม่บ่กินแล้วบ่บอกลูก
โอ้ยไผสิบ่กิน
แป๊บเดียว Thank you. ฮะสุดท้ายเอาไม้ตอกใส่ นี่พอแล้วขึ้นมา เอาแม่ตัวตั้มๆยังสีเฮ็ดขึ้นเหรอหรือว่าป้าไม่เลย
คุณก็สิโตอยู่
อีโตอยู่อ่ะ
ออกได้อยู่แล้ว
ได้แท้ พอแล้วเริ่มเอาไม้มาตอก ใส่ทางกอง อันนี้เป็นมันอย่างก็
ตก
เผา
บ่แม่นนางฟ้าบ่ได้งามปานใด
<laughs>
คนสวยบ่มีสไตล์
อ๋อไม้พออันแบบเราให้ตั้งหากแล้วเนาะแล้วก็แบบมาตอกตอกตอกใส่
ให้มันขึ้น
อ๋อ
ก็อุปกรณ์
เอาบุ้ยพอเฮ็ด
แม่เอ้ย แม่กินขนมสีฟ้า
นี่
ไปแม่ลูกไปนุ่งเครื่องไปหามัดผมมัดสร้าง
แม่เอ้ยอยากกินขนมสีฟ้า
คือว่าบ่ได้ไปก็ปวดโตเป็นไข้กับคนนี้
แม่อยาก
ไปอยู่วะ
เออไปนะ เจ้าขับรถไปยังไปซื้อ
เอสฟ้าแม่อยาก
สิไปนำ
ขนม
นี่
ฟ้าบ้า
ลูกบางติ้งเลยสิไป
ดิขึ้นบ่อยแต่
ไปก็ได้ทรมานเฮงคน
โอเคนะคะพี่พี่ FC ทุกคนนี่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะเพราะมื้อนี้เนาะ ถ้าตอนแล้วสิมาอัปเดตให้อีกครั้งเพอตอนนี้ยัง แล้วแต่หาได้แล้วชั้นหนึ่งนะพอเนาะ ชั้นที่สองยังบ่แล้ว นี่ ก็สิอ้อม โอเคทุกคนถือว่า มื้อนี้ได้สำนี้แหละ โอเค โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องดี้ก็ขอตัวลาไปก่อน จบคลิปนี้ก็ฝากพี่ FC เบิ้งโฆษณาให้น้องดีมน้องด้าด้วยนะคะจบคลิปนี้ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าน้องดี้คลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี <laughs> สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ดีเฮ็ดหยังอันนั้นลูก